ค่ะก็กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวภาคค่ำ ดี ที วี News นะคะเราก็ยังคงมีกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆที่เป็นประโยชน์กันอยู่ค่ะ
ครับผมครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ศูนย์อนามัยที่ห้ากันดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับเขาก็ได้เปิดบ้านนะครับรับเครือข่ายนครชัยบุรีนะครับมาร่วมกิจกรรมเรียนรู้ดูงานการจัดการความรู้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ที่ศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมานะครับนำโดยนายแพทย์อมรแก้วใสรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ห้าเป็นประธานในการต้อนรับนะครับภาคีเครือข่ายเขตนครชัยบุรีกว่า สองร้อย คนที่มาร่วมงานกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการเรียนรู้ดูงานการจัดการความรู้ศูนย์อนามัยที่ห้า สำหรับโครงการนี้นะครับได้จัดขึ้นเพื่อประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในเขตนครชัยบุรีเกี่ยวกับการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมโดยมีการเผยแพร่นะครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และร่วมแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์ในการทำงานด้านสุขภาพซึ่งภายในงานนะครับได้มีการนำเสนอการทำงานผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทีมงานอนามัยแม่และเด็กกับกิจกรรมคลินิกส่งเสริมการเรียนลูกตุ้นนมนะครับและแม่ธนาคารนมรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทีมงานวัยทำงานกับกิจกรรมสุขภาพที่ดีนะครับคลินิกคนไทยไร้พุง พร้อมมีการนำเสนอแนวทางการจัดบริการนะครับเพื่อรับการรับรองมาตรฐานให้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพด้านอาหารและโภชนาการนอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทีมงานวัยเรียนวัยรุ่นโดยมีการสอนวัยรุ่นนะครับให้อยู่กับความพอเพียงและให้รู้จักการดูแลสุขภาพอนามัยวัยเจริญพันธุ์รวมทั้งนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทีมงานผู้สูงอายุจากชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งของศูนย์อนามัยที่ห้าได้มีการสาธิตวิธีการทำอาหารสมุนไพรเพื่อสุขภาพซึ่งเมนูเด็ดที่แนะนำนะครับก็คือการทำข้าวยำและข้าวซอยสมุนไพรซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนรักสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้นะครับยังได้มีผู้สูงอายุร่วมกันออกกำลังกายในน้ำเพื่อป้องกันข้อเข่าเสื่อมนะครับและเสริมสร้างสุขภาพในวัยชรากิจกรรมสุดท้ายยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทีมงานอนามัยสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมลดโลกร้อนนะครับและพลังงานทดแทนมีการสาธิตวิธีการทำปุ๋ยและน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพการทำแก๊สชีวภาพจากเศษอาหารและการเลี้ยงไส้เดือนนะครับดินกำจัดขยะอินทรีย์ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับมีทั้งวัยรุ่นวัยทำงานและผู้สูงอายุต่างก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างดีเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ต่อการทำงานในพื้นที่ของตนเองครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของดรยุพินโจแป้งนะครับนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษครับ
ที่อยู่ในตัวคนนะคะมีเราจะต้องพยายามทำให้มีการหมุนเปลี่ยนความรู้ไปสู่คนต่อคน เพราะว่าณปัจจุบันถ้าเกิดสมมติว่าคนออกจากองค์กรไปอะค่ะความรู้ก็จะติดตัวเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขึ้นมาค่ะเพื่อจะให้ทุกคนน่ะมีการต่อเติมต่อยอดของฐานความรู้ของตัวเองอะ
ค่ะก็บอกแล้วเนี่ยวันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้เพราะว่าในส่วนของฐานต่างๆ
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ
ครับ
คือถ้าเจาะลึกลงรายละเอียดนี่คุณไพฑูรย์จะต้องสนใจแน่นอน
ครับ
นะคะเอาละค่ะไปกันที่การประชุมอีกหนึ่งหน่วยงานกันบ้างดีกว่าเป็นการประชุมอย่างเข้มข้นเลยนะคะในส่วนของคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือแรงงานหญิงและเด็กจังหวัดนครราชสีมาค่ะ